เปิดไวเลสให้หน่อยค่ะ
เปิดไวเลสด้วยครับ
ยกมือขึ้นวันทา เมื่อมาอยู่หน้าเวที ไม่ลืมน้ำใจไมตรี ปราณี และมีเมตตา
พบกับดาวตลก คิวซี่ พร้อมด้วยแมวทอง แล้วก็น้องสโนไวท์นะครับ
เป็นแฟนที่นั่งชม รื่นรมสุขสมอุรา ไกลไกล ได้ตามมา ปริญญา มาเชิญใจ
ทดสอบ
ฝากชื่อเป็นสื่อกลาง หนทางอันยาวไกล ตามดูอยู่เรื่อยไป ปลื้มใจ ที่ได้ เจอกัน
หลบหลบหลบ
หลายปีที่ผ่านไป หัวใจได้ผูกพัน สดชื่นทุกคืนวัน แอมนั้น ไม่มี เปลี่ยนแปลง ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ฝากกันด้วยช่วยกันเชียร์นะครับกับนางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอมปริญญานะครับ
ค่ะ
สโนไวท์ไม้หอม
ใช้ไม้หอมด้วย
ขอนอบน้อม กราบไหว้ ไม่ว่าไปเล่นที่ไหน โปรดจงมีใจสงสาร ช่วยมาฟัง นั่งดู ขอให้รักหนู นานๆ
สโนไวท์